สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดีดี Channel นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องดีดี Channel ด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ มาช่วยแม่บ่าวหอมนะคะเนาะ ขนของเก็บของเล็กๆน้อยๆของเพื่อนนะคะ มีขากล้องแล้วบอมีแล้วค่ะ หุ่นสวยดูอีกรอบว่าแซ่นนี่ทำ อย่าเบิ่งดูหลายเอาแอลเคินนะคะนะ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละค่ะเนาะ <laughs> อะไรลูก ดูหวยให้ยัง เดี๋ยวแอลจะไปดูแล้วค่ะพี่ทาม นะคะอ่าตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแอลเอาไปทำคลิปดีกว่านะคะเนาะ จ้ากดให้แล้วค่ะ คุณ เอฟ เอส เอ นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะนะคะตอนน้ำมุกตาเราไปดูหวยไป ไป เราไปดูหวยให้ ป้าทามนะคะนะ แป๊บนะคะ แอลจะทำคลิปนะคะ เอาไม่เอาเป๋าตังก่อน อ่านะคะ อันนี้กล้องตัวนี้ตั้งไว้ที่ดีๆนะคะเนาะ เป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อนะคะ ขอบพระคุณทั้งยี่สิบเจ็ดท่านนะคะป้าดนะคะเนาะโดยรัวค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะ ป้าน้องตามานี่ลูก ไป มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อ่ะ เราจะมาดูหวยกันนะคะ
ไปใส่มาน่ะลูก
<laughs> ไปบ้านแม่บ่าวหอมาค่ะ
งงแล้ว
มา โอ้ยตายลูกค่อย นี่ยังคะเนี่ย อ่ะจับมือ จับมือ ไม่อุ้มหนูลูกเดินแป๊บเดียว จับมือ
เก้าใบเหลือเก้าใบ แผงเล็กเหลือเก้าใบครับ
จับอยู่บ่คะ เอามาลูกมา
มาดูก่อนค่ะ
เก้าใบ
เดี๋ยวน้อง
แม่
สุดท้าย
มุกดา
ประภัยชัดไหมคะ
โอ้หอม
ชัดไหม
หอมแดด
มุกดาอย่าไปดึงอย่าไปดึงอย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่ง
ชอบเลขไหนก็เลือกเลยนะคะ
นั่นไงคนจะเหมามาแล้ว
ช่วยอุดหนุนลุงมนด้วยนี่ไงเด็กตัวน้อยมันจะมาเลือกให้ลุงมนแล้วเนี่ย
มานะคะ
นี่นะคะ เหลือไม่กี่ใบค่ะ
ไม่มี
อุดหนุนลุงมนได้นะคะ
มันเป็นเลขใบเดียวนะครับ ที่ลุงดึงออกมา ห้าเก้าเก้าห้าหลายใบอยู่รวมกัน
ไม่มีนะคะ นะคะ ไม่มีที่เพื่อนฝากซื้อนะคะ
เอ๊ะจุ๊จุ๊ย
เพิ่นฝากซื้อตัวใดครับ
พ่อไปไหนลูก
ฝากซื้อเจ็ดหนึ่งสองสองหนึ่งเจ็ดประมาณนี้ค่ะ
ห้วย
ค่ะ
เจ็ดหนึ่งสองบ่
ค่ะ
เพิ่นบอกเจ็ดสองก็ซื้อบ่
อะไรลูก
ลืม
จักไผสิเป็นหมูจักไผสิเป็นจาจักไผสิได้กินมาม่าหรือซาบู
นี่นะคะพี่ดาม ไม่มีนะคะ อ่า
แต่ยืนยันเนาะค่ะเนาะแม่น้องมาต่อยจะได้กิน
อ๋อสองเก้าศูนย์
อ่า
แกงหน่อไม้คือเก่านะคะ
มา นะคะ ไม่มีเลยนะคะเนาะ
หกหกเหลือเยอะมากนะคะชุดสี่ใบนะคะ
ไปหนูไปไป
สั่งซื้อลอตเตอรี่นะคะสามารถ
ไป ออกมา เออไปนี่ก่อน มานี่ก่อนลูก แทนไม่มีค่ะนะคะเนาะ กินอะไรลูก มาไปไปไป
ไปไหนเนาะไอตัวน้อยเนาะ
ซื้อหนมค่ะ ตัวน้อยซื้อหนมนะคะมาทีไรก็นะคะเนาะอ้าวเจอพี่มาต่อยแล้วบัดนี้บัดนี้ <laughs> มามามาเข้ามาเอาเข้ามา
ตัง คุณตังมีอะไรนะหกหนึ่ง
อะไรลูกเอาอะไร พี่มาต่อยอ่า อ้อมขนมไว้เนาะนะคะเนาะ น้องมุกตาจะซื้อยังเยี่ยงไรคะเนี่ยมา ไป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 มาเอาลูก
มูตาไปถอดรองเท้าก่อน
เอาอูตายละลืม
มูตาไปถอดรองเท้าก่อน
อ่ะ
ทำไมกระเป๋ามันเป็นงั้นนะมูตา
กระเป๋าไม่ใช่มันสะพายเฉยไม่ใช่กระเป๋าอ่า อ่าสะพายให้ เอาจะเอาไหมเนี่ย อ่า ตอนนี้น้องมุกตาก็ซื้อขนมที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่เอาไม่เอานี่ใส่รองเท้านี่ นี่ไป ไป เดิน มาหาพ่อกัน ด้านนี้ด้านนี้ อ่าดูมันจะดูข้ามเลยข้ามเลย ปึ๊บ อ่าเดิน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 เลย เดินเลยเดินเลยตัวเล็กเดิน
เบาไม่ดู
อ่านะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดีดี Channel นะคะ ขอบพระคุณนะคะถ้าเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดีดี Channel ด้วยนะคะ อ่ะ โอ้ยนะ อืมนะคะ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ หรือบ้านใครคะหรือบ้านคุณแม่บ่าวหอมนะคะ โอ้ยน้องมุกตานะคะเนาะ แม่บ้านใจดีใช่ค่ะแม่บ้านใจดีนะคะแม่บ้านบ่าวหอมนะคะดีดีขยันแต่เช้าขอบพระคุณค่ะนะคะเนาะ เรามีรถค่ะเราถึงได้ออกมานะคะ สวัสดีแอดมินทมนวันนะคะสู้ๆนะคะเยี่ยมอ๋อสติ๊กเกอร์เยี่ยมนะคะเนาะกับพลังบวกให้เราสวัสดีคุณกัญญาค่ะ ขอบพระคุณคุณข้าวฟ่างนะคะ ตอนนี้เราก็ พี่ทาม มันมีเด้อมีแต่ อ่าตองหกแล้วก็สองศูนย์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 สองประมาณนี้นะคะเลขที่พี่ทาม ฝากซื้อไม่มีนะคะ เอาไปทำคลิปมาเรียบร้อยแล้วค่ะไม่มีนะคะ เอาอะไรลูก สวัสดีค่ะครอบครัวดีเดย์นะคะจากคุณกัญญานะคะ อ่า อะไรลูก อ่าไม่เล่นลูกไม่เล่น ไม่ตั้งกล้องค่ะหยับกล้องนิดนึงนะคะนะ น้ำอะไรลูกน้ำก๊อก โอ้ไม่ได้มาเอาออกมา อ่าตอนนี้น้องมุกตาก็ไปแล้วนะคะเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นะคะเนาะ โอ้ยนะคะเนาะ คือหมุนนะสิวะ นะคะทำไมถึงหมุนอย่างนี้นะคะ เอาเอาไปหาคลื่นก่อนค่ะ ตรงไหนมีคลื่น
เจ้าสิมาบอก มาแม่มาอยู่แม่ นี่มาอยู่เนี่ย
เดะ ลูกน้องน้องถ่ายมานี่นะ
นี่เด้อยู่เนี่ย นี่มันยกนี่มันก็อยู่เนี่ยมันก็จะเสียแต่ค่าเช่านี่ เจ้าสิเสียค่าเช่าแพงแท้ ขายให้ยังให้อยู่ฟรีๆ
ตอนนี้เราก็ต้องหานะคะ หามุมกล้องนะคะ
ให้อยู่ฟรีไม่ได้ขายให้มาอยู่นี่แล้วก็ทำกระเทิบออกไปค่ะ แล้วห้าร้อยหกร้อยก็อยู่ฟรี
อะไรลูก
อยากซื้อเป็นยังไง เนี่ยมาอยู่บนเนี้ย
หมุนหมุนหมุน
ใกล้ก็ก๊อกน้ำคนนี้ นี่
สวัสดีค่ะ หมุนจนไม่เหลือคนนะคะ
โอ้ยนอนสบาย
ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทั้งห้าท่านที่ยังอยู่กับช่องดีๆนะคะเนาะ
แล้วเจ้าก็เฮ็ดกระเพื่องออกไปข้างหน้าค่ะ เออ เอ้าก็แม่บอกหอมแล้วก็นอนอยู่ค่ะ
จะ อร่อยไหมลูก ดืด
ขนไปคนนี้ ไปขนไปคน
เอาตัวใดไปก่อน
นี่แล้วขนไปเบิดละขนอันนี้นะ
เอาเต่าไปก่อน
เจ้าเตาไปแม่เจ้าใส่ยกได้ขอยกบ่ได้
ระวังทั้งสองคนไว้ดีๆสองคนมาคนเดียวยกได้ปะ
นี่เจ้านะเจ้าที่เศร้า เจ้าที่เศร้ายังแพงอยู่สองผัวเมียนี่อยู่
นะคะ
นี่ยกมานี่ อันนี้ก๊อกน้ำก็ได้
อืม
เออ ก็ติดข่อยก่อนกระเทศของน้ำมาก
โอ้นะคะ
แล้วห้องน้ำเขามาที่ นี่บอก
อ่ะเดี๋ยวเอาแอวไปอีกมุมหนึ่งนะคะนะ ตอนนี้กล้องไม่ได้นะคะ
แล้วประเดี๋ยวหวงคุณอ่อน
ไม่มีคลื่น
พูดแล้วมัน
สวัสดีค่ะ
ใครจะมาอยู่นะคะ ดูตั้งนานคุณสุวดีนะคะ
หนุ่ม หนุ่มหมุนติ้วๆเลย
มาห้องแล้วมาหน่อย คนหน่อยเอ้ยคนหน่อยมาพี่มา
ค่ะ อ๋อจะจะไปรอพ่อตรงนู้นก็ได้นะ
พิษพ่อบ่
โอ้น้องมุกตาติดพ่อนะคะ
จากกำแพงเพชร
ว้าวนะคะไม่หมุนค่ะเอาเหรอคะทำไมของแอลหมุนนะคะเนาะ แอลก็เลยเดินไปเดินมานะคะเนาะ เอามุมนี้นะคะ
ยัง พูดไม่ได้นะคะว่าใครจะเข้ามาอยู่
มุกตามานี่เร็ว
ต้องรอดูต่อไป
นินไปกินข้าวกับเปรี้ยวปะไปกินข้าวผัดกับเปรี้ยวเปรี้ยวปะถ้าเปรี้ยวไม่มีคนแย่งไม่กินเลย
ชื่อนินเหรอคะ
น้องนินน้อย
อ๋อแอลเรียกกิน
เขาเรียกกินกินนั่นแหละแต่เรียกน้องนินน้อย
ค่ะนะคะ
เรียกเองน้องนินน้อย
ค่ะค่ะ
นินนินไปกับแม่ปะ
เจ้าเศร้าอยู่หันเท่าไรสัน
ไปกินข้าวกับเปรี้ยวปะเปรี้ยวไม่มีเพื่อนกิน จ้า ไป
เราไปเราไปด้านนี้
ทุกก่อยหัวขวนอันสีผิวมันเป็นสีส้ม เลยแม่แม่พันท่าสีบาน
ค่ะค่ะ มาลงมา อ่าพ่อก็
พ่อไปสวรรค์แล้วสิพ่อไปสวรรค์แล้ว
ไปไป ไปไปค่ะ เราไปตรงที่มันมีคลื่นดีกว่านะคะเนาะตอนนี้ <laughs> ระวังชนคุณยายนะลูก อ่า มุมนี้มีคลื่นเปล่านะคะ เอ๊ะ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 ใครเอ่ยนะคะ ไหนไหนไหน เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะหน้าจอ <laughs> ดีๆก็ได้ขนของมาฝั่งนี้นะคะเนาะ อนุวะ อ่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันคลิปที่สองนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องดีเดย์ Channel ด้วยนะคะ